เปิดตัวเวอร์ชั่นขายจริงเป็นที่เรียบร้อย Tesla Cybertruck มอเตอร์กำลัง 845 แรงม้า แรงบิดโหดทะลุโลก 13,959 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive เร่ง0ถึง100 ใน 2.6 วินาที ไปได้ไกลถึง 547 กิโลเมตร ราคาเริ่มต้นที่ 2.1 ล้าน ยังไม่รวมภาษีนำเข้าในไทย ชาร์จไฟ DC 250 กิโลวัตต์ Tesla Cybertruck มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่น เปิดราคาในสหรัฐ แบบขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์เดี่ยว ราคา 69,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.1 ล้านบาท มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ 79,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2.8 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุด Cyberbeast ขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์ 3 ตัว ราคา 99,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3.5 ล้านบาท ตัวถังผลิตจาก Stainless Steel EXOSKELETON ทนทานต่อการทุบ ทนทานต่อการชน กันรอยขีดข่วน เปลี่ยนชิ้นส่วนและซ่อมแซมได้ง่าย เลือกสีไม่ได้ ถ้าอยากเปลี่ยนสีต้องเปลี่ยนด้วยวิธี wrap กระจกหน้าต่างแบบ Armor Glass ทนต่อการกระแทกสูง ลดเสียงรบกวนได้ แบบ Acoustic Glass กระบะตัวถัง Stainless Steel ของ Tesla Cybertruck นั้น สามารถกันกระสุนได้ด้วยความแข็งแกร่งของโลหะผสม Stainless Steel ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีความทนทานสูงมาก ทนต่อกระสุนปืนกลขนาด.45ของทอมมี่ กระสุนปืนพกขนาด 9 มม. หรือแม้แต่กระสุนปืนลูกซอง
This is a 12 gauge.
ตัวถังยังมีความทนทานและทนต่อแรงบิดสูง มีแรงบิดมากถึง 13,959 นิวตันเมตร สามารถลากจูงได้ที่น้ำหนักมากกว่า 5 ตัน โดยสามารถทำได้ในรุ่นมอเตอร์ 3 ตัว หรือรุ่นท็อปสุดที่มีชื่อว่า Cyberbeast โดย Tesla เคลมว่าแรงบิดสูงสุดนั้นสามารถเอาชนะรถกระบะไฟฟ้าได้จากทุกค่ายที่มีผ่านการประลองการลากจูงในสภาพการใช้งานจริง ติดตั้งล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 35 นิ้วแบบ All Terrain นอกจากนี้อีลอน มัสก์ยังได้คุยว่า Cybertruck นี้จะไม่มีทางพลิกคว่ำได้ โดยเป็นรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำมาก เช่นเดียวกับ Tesla Model S โดยมีรูปทรงที่กว้าง มันจึงไม่น่าจะพลิกคว่ำได้ แม้ในเวลาเกิดอุบัติเหตุ กระบะที่มีพื้นที่ 4x6 ฟุต ติดตั้งชุดบังคับเลี้ยวแบบ Steer by Wire ยกเลิกการใช้แกนแร็กแบบปกติ ยังมีระบบขับเคลื่อนเลี้ยว 4 ล้อ ช่วงล่างแบบ Adaptive สามารถปรับให้เข้ากับสภาวะพื้นผิวของถนนที่แตกต่างกันได้ มีระบบจ่ายพลังงานไฟฟ้าแบบ 48 โวลต์สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าหลากหลายรูปแบบ มีแผ่นแบ่งสัมภาระ bed cover ที่สามารถปิดเปิดได้ด้วยไฟฟ้า สามารถรับน้ำหนักได้ 1,130 กิโลกรัม ระบบ VTOL จ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ภายนอกได้ 11.5 กิโลวัตต์ ขนาด 120 ถึง 240 โวลต์ ไฟหน้าและไฟ light bar ส่องสว่างได้ไกลถึง 480 เมตร สามารถปรับเป็นเต็นท์แบบ base camp ได้ รองรับผู้ใหญ่ได้ 2 คน เบาะนั่ง 2 แถว 5 ที่นั่ง ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย แบบ Wireless Charger 2 ตำแหน่ง ช่องชาร์จ USB Type C ช่องชาร์จไฟขนาด 120 ถึง 240 โวลต์ มีหน้าจอกลางแบบทัชสกรีน ขนาด 18.5 นิ้ว หน้าจอด้านหลังทัชสกรีนเช่นกัน ขนาด 9.4 นิ้ว หลังคาแบบ glass roof เพิ่มความโปร่ง โล่งสบาย ลำโพง 15 ตำแหน่ง 2 ซับวูฟเฟอร์ บวก Amplifier ระบบปรับอากาศ พร้อมการกรองอากาศ HEPA Filter Hospital Grade การออกแบบส่วนใหญ่จะดูไม่ต่างกับต้นแบบที่เปิดตัวในปี 2019 แต่ทว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือราคาที่เพิ่มขึ้น กับสเปคบางอย่างที่ลดลง ตัวอย่างเช่น รุ่นท็อปสุดมอเตอร์ 3 ตัว ที่ชื่อว่า Cyberbeast ตอนแรกถูกตั้งราคาไว้ว่า ราคา 69,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือมา 2.4 ล้านบาท โดยได้เคลมอีกว่าสามารถไปได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร และลากจูงได้มากถึง 6.3 ตัน แต่พอเปิดตัวจริง ราคาพุ่งไปที่ 99,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 3.5 ล้านบาท พิสัยการเดินทางลดเหลือ 515 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่เคยเคลมไว้มาก แต่หากมองไปที่ราคาอาจเกิดมาจากต้นทุนที่มีราคาสูงขึ้น จากเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ในขณะที่อัตราเร่งกลับทำได้น่าประทับใจมากขึ้น0 ถึง 100 ทำได้ 2.6 วิ จากเดิมที่เคยอ้างไว้ที่ 2.9 วิ เทสลาจะพร้อมส่งมอบ Cybertruck จำนวน 10 คันแรกให้กับลูกค้าคนสำคัญ นั่นก็คือพนักงานของ Tesla ยอดสั่งจองล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์ที่มีมากกว่า 2 ล้านคัน ยังคงต้องรอต่อไปก่อน ในช่วงนานาสาระเทคโนโลยี e-corner ซึ่งสามารถหมุนล้อทั้ง 4 ล้อได้อย่างอิสระเสรี มันคืออะไร จะน่าสนใจอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ บริษัทฮุนได บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ จากประเทศเกาหลีใต้ ได้เผยโฉมเทคโนโลยีตัวใหม่ที่มีชื่อว่า e-corner ซึ่งเป็นระบบช่วยจอด และช่วยบังคับเลี้ยวแบบใหม่ ที่สามารถบิดหมุนล้อได้มากถึง 90 องศา ช่วยให้รถยนต์สามารถถอยจอดเข้าซองในพื้นที่จำกัดได้อย่างง่ายดาย รวมถึงสามารถเลี้ยว 4 ล้อในทิศทางเดียวกันได้อีกด้วย โหมดการทำงานของระบบ e-corner จะแบ่งเป็นรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Crab Driving ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ในแนวขวางได้ ด้วยการบิดล้อทั้ง 4 ให้กลายเป็นมุม 90 องศา โหมด Zero Turn สามารถช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถกลับรถแบบ 360 องศาได้ โดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวแต่อย่างใด โหมด Pivot Turn ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถถอยรถเข้าซองได้อย่างง่ายดาย นอกจากฟังก์ชันช่วยจอดและฟังก์ชันการกลับรถแล้ว ระบบ e-corner ยังมีโหมดที่มีชื่อว่า Diagonal Driving ซึ่งจะทำให้ตัวรถสามารถเลี้ยวสี่ล้อได้ในทิศทางเดียวกัน ช่วยเพิ่มความคล่องตัว เพิ่มความนิ่มนวลในการเปลี่ยนเลนในขณะขับขี่ด้วย เรากำลังทำให้ระบบ e-corner เป็นไปตามอุดมคติ เพื่อตอบสนองความต้องการสำหรับการขับขี่ในอนาคต ซึ่งเราจัดหาโซลูชันที่สามารถนำไปใช้ได้ กับการขับขี่แบบอัตโนมัติ และช่วยเหลือผู้ขับขี่ในการใช้งานรถยนต์ทั่วไปได้อย่างสะดวกสบาย และหลากหลายมากยิ่งขึ้น และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
<laughs>